สวัสดีค่ะ มาพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ จากแผนที่อากาศนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยตอนบนค่ะ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ สำหรับภาคใต้นะคะ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เนื่องจากลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ พัดปกคลุมอ่าวไทย ประเทศไทยและทะเลอันดามันนั่นเองค่ะ สำหรับพยากรณ์ฝนสะสมในวันนี้และก็วันพรุ่งนี้นะคะ ประเทศไทยตอนบนฝนลดลง แต่ในพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ ในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยวันนี้นะคะ มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ เรามาดูกันที่พยากรณ์อากาศรายภาคกันค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสอง นาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และตราด ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ สำหรับพายุดิเปรสชันบริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น คาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลา จะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะ แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้พายุลดกำลังลงอย่างรวดเร็ว โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน